แนะนำ 6 อันดับมือถือราคาถูกคุ้มค่าน่าใช้งานจาก oppo และ vivo ในงบไม่เกิน 5,000 บาทฉบับรวดเร็วเร่งรัดและรีบร้อนมากๆ ในเวลาไม่เกิน 5 นาทีสำหรับรุ่นแรกหรืออันดับที่ 6 ของวันนี้ก็จะเป็น vivo Y01 ก็เป็นน้องเล็กราคาประหยัดจาก vivo ที่มีจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอ 6.51 นิ้ว Android 11 รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และราคา 3,599 บาท ใครที่มีงบไม่เกิน 4,000 บาท อยากได้มือถือ vivo มาใช้งาน ต้องการรุ่นที่จอใหญ่แบตเยอะรองรับ Wi-Fi 5 GHz ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี มีความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ อันดับที่ 5 Oppo A16K ก็เป็นมือถือราคาประหยัดจาก oppo ที่มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยจอขนาด 6.52 นิ้ว CPU MediaTek Helio G35 รองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz และราคา 4,699 บาท บางร้านก็จะขายรุ่นนี้ในราคาถูกมากๆ แค่ 4,276 บาท ใครที่อยากได้มือถือ oppo รุ่นใหม่ไปใช้งาน อยากได้รุ่นที่มีการออกแบบดีไซน์ตามสมัยนิยม และเหมาะสมกับราคา เปิดตัวมาไม่นานรองรับการใช้งาน Wi-Fi 5 GHz ใช้งานทั่วไปได้ค่อนข้างดี มีความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไปสำหรับการเล่นเกม ก็จะเล่นได้แค่เกมที่มีกราฟิกกลางๆ ถ้าจะเล่นให้ลื่นจริงๆก็ต้องปรับกราฟิกและ frame rate ให้เป็นระดับต่ำหรือเป็นระดับกลาง อันดับที่ 4 vivo Y15s จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือจอ 6.51 นิ้ว มีกล้องหลังคู่ 13 บวก 2 ล้านพิกเซล มีทั้งระบบสแกนใบหน้าและมีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi 5 GHz แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์และราคา 4,699 บาท แต่บางร้านก็จะขายถูกหน่อยอยู่ที่ 4,276 บาท สำหรับใครที่คิดว่า 2 รุ่นแรกที่แนะนำไปก่อนหน้านี้รู้สึกว่าให้ฟีเจอร์การใช้งานมาไม่ค่อยจะครบมาก ไม่ตอบโจทย์กับการใช้งาน รุ่นนี้ก็จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี มีทั้งระบบสแกนใบหน้า มีทั้งระบบสแกนลายนิ้วมือ หน้าจอใหญ่แบตเตอรี่เยอะและใช้งานทั่วไปได้ดี สำหรับการเล่นเกมในราคาใกล้กันก็มีหลายรุ่นมากๆที่เล่นเกมได้ดีกว่าสำหรับการเล่นเกมของรุ่นนี้ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆก็แล้วกัน อันดับที่ 3 Oppo A16 จุดเด่นก็คือหน้าจอ 6.52 นิ้ว CPU MediaTek Helio G35 มีกล้องหลัง 3 ตัว มีทั้งระบบสแกนใบหน้า มีทั้งระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi 5 GHz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์มีการออกแบบดีไซน์ค่อนข้างดี รองรับการทนน้ำทนฝุ่นในระดับ IPX4 ก็คือสามารถกันได้แค่ละอองน้ำละอองฝนไม่สามารถเอาไปลงน้ำทั้งตัวได้ โดยที่จะมีราคา 4,999 บาท ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบมือถือของ oppo อยากได้รุ่นที่จอใหญ่แบตเยอะฟีเจอร์ครบ มีกล้องหลัง 3 ตัว การออกแบบดีไซน์ค่อนข้างดี และราคาไม่สูงเกินไป รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ สำหรับการเล่นเกมก็ถือว่าไม่ใช่จุดเด่นของ oppo หรือ vivo ในราคาประมาณนี้ โดยรวมก็ถือว่าพอเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆได้ แต่ต้องปรับกราฟิกและ frame rate เป็นระดับต่ำหรือเป็นระดับกลาง โดยรวมก็ถือว่าไม่เหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะก็แล้วกัน อันดับที่ 2 vivo Y21 จุดเด่นก็คือจอ 6.51 นิ้ว แรม 4 กิก หน่วยความจำ 64 กิก มีทั้งระบบสแกนใบหน้าและมีระบบสแกนลายนิ้วมือ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แถมยังรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ ราคาก็คือ 5,189 บาท บางร้านก็จะขายในราคา 5,050 บาท ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบการดีไซน์ของรุ่นนี้ หรืออยากได้มือถือ vivo ไปใช้งานต้องการรุ่นที่ให้ฟีเจอร์มาค่อนข้างครบ แบตเตอรี่เยอะ ชาร์จเร็ว ใช้งานทั่วไปได้ ไม่ต้องการสเปคที่โหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดี อันดับที่ 1 หรือว่ารุ่นสุดท้ายก็จะเป็น Oppo A57 ก็เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Oppo ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาสดๆร้อนๆเลย จุดเด่นก็คือเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกจากเตามาสดๆร้อนๆเลย ระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เวอร์ชัน12 ก็คือเวอร์ชันล่าสุด หน้าจอ 6.56 นิ้ว มีทั้งระบบสแกนใบหน้า มีทั้งระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับการทนน้ำทนฝุ่นระดับ IPX4 ก็คือสามารถกันละอองน้ำได้ รองรับ Wi-Fi 5 GHz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือรองรับชาร์จเร็วที่แรงดันไฟสูงมากๆที่ 33 วัตต์ ราคาก็คือ 4,999 บาท ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้มือถือ Oppo รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมา เป็น Android เวอร์ชันล่าสุด มีการออกแบบดีไซน์เป็นแบบเหลี่ยม ให้ฟีเจอร์การใช้งานมาค่อนข้างครบ ไม่ได้ต้องการสเปคที่โหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย ขอแค่เป็นมือถือ Oppo และใช้งานทั่วไปได้ดี รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่า Oppo และ vivo ไม่สามารถสู้เรื่องสเปคกระดาษกับพวกแบรนด์จีนที่เน้นขายสเปคเป็นหลักได้ สิ่งที่จะทำให้ Oppo และ vivo ขายได้ก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นแบรนด์ มีคนรู้จักเยอะ มีความน่าเชื่อถือ มีคนไว้ใจ มีศูนย์บริการและบริการหลังการขายที่ดี ใครที่สนใจรุ่นไหนก็ไปหาดูกันได้ตามศูนย์บริการหรือว่าตามห้างที่ขายมือถือ Oppo และ vivo อยู่ หรือใครที่ไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อผ่านช้อปปิ้งออนไลน์ได้เหมือนกัน ถ้ากลัวโดนหลอก กลัวจะไม่ได้ของ กลัวจะโดนโกง ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย แต่ละร้านที่เอามาแปะไว้ใต้คลิปก็เป็นร้านที่เชื่อถือได้และขายของแท้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม